การทำงานวิจัยหรือว่าการสร้างงานวิจัยก็ต้องอยากรู้อยากเห็นก่อนถึงจะมีแรงจูงใจทำอยากให้เด็กๆอยากรู้อยากเห็นเพื่อจะได้อยากเรียนวิทยาศาสตร์ วิชาในสายวิทยาศาสตร์ที่ชอบสมัยก่อนที่รับทุนก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับวิชานี้เป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์จริงๆนะครับเพราะว่าถ้านักเรียนคนไหนที่สนใจวิทยาศาสตร์แล้วก็มีพื้นฐานคณิตศาสตร์ดีก็จะไปได้ง่ายได้ไกลนะครับตอนที่เรียนอยู่ม.ต้นนะครับตอนใกล้จะจบม.3 พอดีพ่อก็ไปเจอประกาศรับทุนมสวททางหนังสือพิมพ์ตอนจบม.3 เนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะเรียนต่อในด้านสายวิทยาศาสตร์ จะเรียนต่อในด้านสายช่างด้วยซ้ำที่เลือกมาทุนมสวทเพราะเห็นว่าโอกาส ในการที่จะเรียนเนี่ยมีสูงขึ้นกว่าและเราก็จะได้รู้อะไรมากขึ้นกว่า ที่เราจะเรียนทางสายช่างรับทุนมสวทในระดับม.ปลายแล้วนะครับเข้าเรียนในระดับชั้นม.ปลายที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับในระดับม.ปลายเนี่ยก็จะมีเนื้อหาวิทยาศาสตร์พิเศษสำหรับเด็กมสวทด้วยและมีการเข้าค่าย วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าวิทยาศาสตร์กว้างมากแล้วก็เยอะมากในตอนนั้นนะครับจบม.ปลายที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ เลือกเรียน สาขาเคมี ที่ม.เชียงใหม่ ที่เลือกเรียนสาขาเคมีเนี่ยเพราะว่าจากการทำโครงงานในตอนม.ปลายครับสนใจในด้านเคมี มากที่สุดหลังจากนั้นพอจบก็เข้ามาต่อที่ม.มหิดลสาขา วิทยาศาสตร์โพลิเมอร์ซึ่งเป็นเคมีประยุกต์เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็ใช้งานเยอะมาก พลาสติกยางเส้นใยพวกนี้นะครับระดับปริญญาเอกที่เชียงใหม่เนี่ย ก็เรียนสาขาโพลิเมอร์เหมือนเดิมแต่เป็นโพลิเมอร์สลายตัวทางชีวภาพจริงเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งอันนี้จากธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ผมสนใจจากทางสังเคราะห์มากกว่า ก็เริ่มเข้ามาทำงานที่ภาควิชาเคมีม.มหาสารคามนี้ก็สอนระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเน้นในสาขาโพลิเมอร์ต่างๆงานวิจัยที่ทำในปัจจุบันก็เป็นโพลิเมอร์สลายตัวทางชีวภาพซึ่งมีทั้งโพลิเมอร์จากธรรมชาติและจากการสังเคราะห์ซึ่งโพลิเมอร์เหล่านี้เนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเพื่อไปใช้ในผลิตภัณฑ์พลาสติกทั่วๆไปการประยุกต์การใช้งานโพลิเมอร์สลายตัวชีวภาพนะครับก็มี2ประเด็นหลักๆก็คือโอเคพลาสติกใช้งานทั่วไปกับอีกส่วนหนึ่งคือระบบนำส่งยาแบบควบคุมการปลดปล่อยเพราะว่าโพลิเมอร์เหล่านี้สามารถสลายตัวได้ในร่างกายแล้วค่อยๆปลดปล่อยยาออกมาทำให้เราทานยาน้อยลงโครงการพสวท.ทำให้ผมเนี่ยเรียนรู้เทคนิคขั้นตอนการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนำความรู้เหล่านี้เนี่ยส่งต่อให้กับลูกศิษย์แล้วประเทศชาติก็จะได้พัฒนาขึ้นเมื่อมีความรู้วิทยาศาสตร์มากขึ้นครับ